ถ่ายในมุมสูงนี่ ภาพจะสวยกว่านะ ไม่ย้อนแสงครับ โอ้ชันแล้วนะเริ่มชันแล้วนะ แข็งโป๊กครับ ลึกขนาดนี้ยังไม่ถึงดิ ยังไม่เปียกดีเลยนะปีนี้แรงมาก ฝนไม่ตกให้เลยครับปีนี้นะ เรียบร้อยอ้าว ดันดันดัน มีตีวงมีตีวง ไต่ระดับความชัน ไม่ กด สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ นี่ ชักล่องใส่จะระบายน้ำออกนะ เสี่ยหยวนระบายร่องน้ำแล้วครับ โอ้ดินสวยเลย เป็นลูกรังนะหนู ดินเป็นลูกรังนะ สวยเลย ทำทางบ่ นี่ เต็มแล้วครับน้ำเขียวมะนาวปลาเจ๊ก นี่ไปทานข้าวเถอะปลาเจ๊ก นี่ สบายสบาย อยู่กับงานวิ่งงานเที่ยวเหมือนเดิมนะวันนี้นะ วิ่งไม่ไกลครับวันนี้ประมาณ3 กิโล กับที่เท เป็นที่แปลงนะ คิวต่อไปเสี่ยหวานครับ เสี่ยหวานเสี่ยหวานสายจ๊วด JO84 คันนี้ปั๊มใหญ่นะ J5 ครับ235แรงม้า ถ้าไม่ใช่เกียร์เร็วนี่คันนี้แรงเอาไม่อยู่เลยนะ เป็นเกียร์เร็วนะคันนี้นะอ๋อเข้าทรงไหน เข้าทรงไหนเสี่ยหวานอ๋อ เจ้ามาร์คทรีอยู่กับเจ้ามาร์คทรี ขับด้วยเสี่ยหยวนเหมือนเดิมนะ โอ้เอาลงอีกนะนี่ ลึกนะสระนี้ลึก เอาลงอีกก็ ลึกประมาณกี่เมตร4 เมตรได้ไหมประมาณ4 เมตรเนี่ย4 เมตรกว่าเลยนะ ท้องฟ้าวูบวาบวูบวาบอีกแล้ววันนี้ อยู่กันมุมสูงครับ ภาพสุดหล่อนี่ น่าจะชักล่องเอาน้ำมานะ จะเปิดสระลูกนี้เชื่อมต่อกัน นี่ยืนหลังเสือใช่เลยครับ บ่อลูกนี้ระดับยังไม่ได้นะต้องเอาลงอีก น่าจะเปิดน้ำมา นี่มาดูมุมนี้ ถ่ายในมุมสูงนี่ ภาพจะสวยกว่านะ ไม่ย้อนแสงครับ ทีมงานป๋าเด่นแล้วนะใครต้องการดินติดต่อได้ครับ ราคาค่าเที่ยวก็อยู่ตามระยะทางนะ แต่เราใส่ให้สวยๆครับนี่ดินสวยๆเลย จัดไป ราคาช่วงนี้ก็ต้องทำใจหน่อยครับไปตามค่าน้ำมันเชื้อเพลิงต้นทุนเรานะ วิ่งตามต้นทุนนะ อ๋อเต็มกล่อง ดูเสียหวาน โอ้ชันแล้วนะเริ่มชันแล้วนะ คิวต่อไปเสียแบงค์ครับ Isuzu Deca นะ FXZ 270ตอนนี้เห็นสติกเกอร์ GXZ นี่ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น FXZ นะครับ 6HE 1 195เราครับ เนี่ยขนาด195นี่ก็เหลือเฟือแล้วนะ นี่ โอ้ วางดินแล้วเสียแบงไม่หยุดเลยเดี๋ยวก็โดนจงวาง <laughs> โอ้ ไปเรื่อยๆครับ งานมีก็ได้ราคาก็เทนะไม่ได้ราคาเราก็ไม่วิ่งอ่ะ ป๋าเด่นสั่งแล้ว โอ้ดินสวยเลยถึงชั้นลูกรังแล้วนะ ลูกรังแดงสวยนะ เกี่ยวกับปากบ่อ เจ้าของที่บอกว่าแล้วแต่เลยครับเอาให้ลึกทะลุนรกเลย ขุดบูมขุดอาร์มไป2เที่ยวแล้วนั่น แข็งโป๊กครับ ลึกขนาดนี้ยังไม่ถึงดิ ยังไม่เปียกดีเลยนะปีนี้แรงมาก ฝนไม่ตกให้เลยครับปีนี้นะ เรียบร้อยอ่ะ ดันดันดัน มีตีวงมีตีวง ต้องบอกว่าจอมยุทธขับรถอีกแล้วครับ <laughs> สุดยอด ทีมงานเราแต่ละคนสุดยอดนะ มาดูพระเอกประจำทีมงานครับพระเอกประจำทีมงาน ป๋าทิ้งสับระเบิด ซูโม่ซูโม่ F18 ครับ คุณปู่สุดหล่อ ฮิโน่นะเห็นอย่างนี้นะ ดูคุณปู่จะสับระเบิดให้ดูนะ ขึ้นบ่อสบายสบายครับ HO7C เป็นเกียร์ HO ตัวนี้เพลาท้ายนี่เป็น มิตซูบิชิฟูโซ่เป็นของพี่ลงนะ นี่ เพลาท้ายข้ามสายพันธุ์ มีแต่ยี่ห้ออื่นใช้ของ เพลาท้าย ของฮิโน่แต่ปาทิ้งฮิโน่ไปใช้เพลาท้ายของพี่หลงนะ สดหรือไม่สดดูเอา เดี๋ยวมาร์คทีปีศาจครับ เป็นสไตล์ของ ค่ายโกเบนะว่าเครื่องร้อนควันจะดันๆหน่อยควันจะพุ่งๆ แต่ก็ไม่เยอะครับเป็นไอร้อนนะมากกว่าถ้ามองไปเห็นเป็นไอร้อนนะ เป็นไอร้อนมากกว่า ดูล้วงดูล้วง ล้วงลูกลัง อ๋อเกือบเต็มแล้วนะ นี่ ใส่ไปเยอะๆครับ ใส่ไปให้งามๆ ทีมงานคุณภาพนะ เต็มแล้วครับ มาดูสับระเบิดหน่อยดิ ไต่ระดับความชัน ไม่ กด ไม่ แรงจัดแรงจัด นี่เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ